เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับและวันนี้เราก็อยู่กับแพ็คใหม่ของบ่อมัลดีฟนะครับซึ่งแพ็คก็ออกมาพร้อมบ่อนั่นแหละนะครับออกมาวันที่ สิบแปด นะครับออกมาคืนวันที่ สิบแปด ประมาณ ห้าทุ่มกว่าๆนะครับแพ็คนี้มีชื่อว่า Chameleon Cruiser Pack นะครับเป็นแพ็คใหญ่ซึ่งใน พี ซี Steam มีราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างแพ็คใหญ่มัลดีฟเราจะเรียกมันว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับแพ็คใหญ่มัลดีฟ ได้ Premium Account หกสิบ วันนะครับเหรียญทองร้อยเหรียญพร้อมเงิน หนึ่งแสน คันเบ็ดนะครับเป็นคันเบ็ดคันเหยื่อปลอมนะคันแดงๆด้ามใหม่นะครับงอๆเป็นคันเหยื่อปลอม Saltwater Casting Rod นะครับโคโดคาเกะ หนึ่งหกศูนย์ อี เป็นคันที่ weight หนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับเทียบเท่าประมาณเลเวลเก้าสิบแปดนะคันนี้เพราะยังไม่สุดนะครับคันที่สุดจะเป็น weight หนึ่งร้อยสิบห้ากิโล คันนี้มีความยาว หนึ่งจุดหก เมตรนะครับเป็นคันเหยื่อปลอมนะส่วนอีกคันหนึ่งนะครับเป็น Saltwater Spinning Rod นะครับเป็นคันเบ็ด ประเภทเดียวกันทั้งคู่นะครับก็คือคันเหยื่อปลอมทั้งคู่แต่คันนี้จะเป็นคัน spinning นะครับจะยาวกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรส่วน weight จะอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลนะครับเป็นคัน spinning เหยื่อปลอม weight เก้าสิบ กิโล เทียบเท่าได้กับเลเวลเก้าสิบห้านะครับประมาณประมาณเทียบเท่าได้กับประมาณเลเวลเก้าห้าเก้าหกนะครับ weight เก้าสิบ กิโลนะอาลอกนะครับโจนิน สองหมื่น เอส อี นะ weight หนึ่งร้อยแปด กิโลก็เข้าคู่กับคันแดงนั่นแหละนะครับยังไงก็ ซื้อไปก็ไปกด template กันเอานะง่ายๆนะครับอีกตัวหนึ่งก็เข้าคู่กับคัน spinning นะครับ weight แปดสิบเก้ากิโลคู่กับคันเก้าสิบกิโลพอดีเนาะ ครบนะครับเบ็ดสองคันเป็นคันเหยื่อปลอมทั้งคู่นะแพ็คนี้นะครับต่อไปอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับกระเป๋าเบ็ดใส่คันได้สามคันใส่รอกได้สี่ตัวใส่เอ็นได้สามม้วนนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีคนใช้หรอกยังไงเราก็พกอันเจ็ดคันอยู่ดีเนาะอ่าอันนี้ถือว่าเอาไปขายเอาเหรียญทองก็ได้อ่ะแล้วก็รถนะครับผมเป็นรถเข็นใส่อุปกรณ์ต่างๆเนาะจุอุปกรณ์ได้สามร้อยชิ้นนะครับ เอ็น ยี่สิบห้าม้วนจุเหยื่อหน้าดินได้หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นส่วนตัวเอกของเราก็คือเรือลำนี้เรือ Chameleon Fishing Yacht นะครับ max ความเร็วนะครับอยู่ที่ สี่สิบ น็อตนะครับ Fish Storage ก็คือกระชังกระชังปลานะครับจุได้ สามพัน กิโลแล้วเขาเอาห่างกันจังเลยอะ Fish Store ก็คือจุได้ สามพัน กิโลนะครับปากกระชังอยู่นี่ ปากกระชังในหนึ่งตัวเนี่ยจุได้สูงสุดหกร้อยห้าสิบกิโลนะครับ อย่างว่ามันมีปลาห้าร้อย หกร้อยโลแล้วนะครับมันก็เลยต้อง ปากใหญ่หน่อยที่เหลือก็อ่ะ maximum นะครับจุดยืนของเพื่อนที่ยืนข้างหลังเรือเนี่ย จุดยืนทั้งหมดได้ห้าคนนะครับ มีขาตั้งเบ็ดทั้งหมดสิบอันก็เอ่อก็คนละสองอันใช่ไหมใช้งานคนละสองอันเนาะที่เหลือก็เป็นความยาวน้ำหนักนะครับหนัก เจ็ดพันห้าร้อย กิโลว่าไปนะครับ เป็น เป็นเครื่องห้าร้อยแรงม้าสองตัวนะครับ ประมาณนั้น นะ หลักๆก็คือ สามพัน กิโลกับหกร้อยห้าสิบนะครับแม็กกระชัง ถือว่าเอาเรื่องนี่แหละคุ้มสุดละ ใหญ่กว่าเรือที่ไคจิโนริใหญ่กว่าเรือที่บ่อทะเลบ่อแรกที่ญี่ปุ่นนะครับ สายเอ็นนะครับให้มา สองพันห้าร้อย เมตร weight หนึ่งร้อยสาม weight หนึ่งร้อยสามกับหนึ่งร้อยหกนะสายเอ็น เป็นเอ็นใหม่ด้วย เป็น เอ็น Mono Crystal Power นะครับ อีกอันหนึงก็คือ เอ็น Fluoro นะ เป็นอู fluoro ทะเล weight แปดสิบห้า แล้วก็ mono อีกม้วนหนึ่งแปดสิบห้า นะครับ ให้มา สี่ ม้วน สายหน้าต่างๆ นานาเนาะ มี Titan Guard Titanium Leader สายหน้าใหม่ด้วยนะครับผมเป็นเส้นสีฟ้า weight เจ็ดสิบเอ็ด โลนะครับ เขาให้มาเยอะอยู่แล้ว Head Starter นะครับ เผื่อไปตกเกี่ยวเหยื่อสด ตะขอเบ็ดใหม่เป็น Touring Skirt Hook นะครับ ตะขอเบ็ดใหม่บานเลยนะ แล้วก็เหยื่อปลอมนะครับ มากมายนี่คือเหยื่อปลอมตัวใหม่นะ Touring Octopus นะครับ สามารถตกกลางคืนได้ด้วยนะครับ เป็นหัวเรืองแสง เป็นหัวเป็นจุกเรืองแสงนะคล้ายๆ Touring Octopus เดิมนั่นแหละ แต่อันนี้เรืองแสงตกกลางคืนไงนะครับ แล้วก็เป็น popper ใหม่นะ popper ใหม่เหยื่อปลอมใหม่ต่างๆ แล้วก็เหยื่อปลั๊กแบบเดิม แล้วก็มีมี metallic นะครับ metallic ปลั๊กเป็นปลั๊กที่ทำจากตะกั่วหรือสแตนเลสหรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่ไม่ใช่เหมือนดินสอปกติ อันที่เหลือก็เป็นเหยื่อสดนะครับเป็นเหยื่อสด อันนี้เหยื่อสดใหม่นะ เหยื่อสดปลาบินนะครับห้าสิบชิ้น มีปลาบินไซส์เล็กห้าสิบชิ้น ไซส์ใหญ่ห้าสิบชิ้น ปลาหมึกอินเดียนะครับผมปลาหมึก Indian Ocean Squid ห้าสิบชิ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปได้ mark เหลืองนะครับ mark ใหญ่อะ mark Fast Travel ยี่สิบ อันนะครับ ได้ mark เขียวอีก ห้าสิบ ชิ้น บวกขยายบ้าน หนึ่งร้อย ช่องนะครับผม แล้วก็ template แถมมา สอง อัน เพราะเบ็ดสองคันเนาะ แล้วก็สิทธิ์ในการเข้าบ่อ หกสิบ วันนะครับ และใบอนุญาต หกสิบ วัน แบ่งเป็น สอง ชุด ชุดละ สามสิบ ฉะนั้นแล้วนะครับ ทั้งเซตนี้สรุปให้อย่างนี้เลย คุณซื้อเวลไหนก็ได้ สามารถไปทะเลมัลดีฟบ่อสูงสุด บ่อเลเวล เก้าสิบสี่ ได้ทันทีนะครับ ด้วยแพ็คนี้ พร้อมกับเบ็ดเหยื่อปลอมทั้งคู่นะครับ ไม่มีเบ็ดหน้าดินนะครับทุกคน ฉะนั้นแล้วเขาแถมเหยื่อสดมาทำไมก็ไม่รู้ อ๋อ แถมเหยื่อสดมาเกี่ยวหัว starter เกี่ยวเหยื่อสดแล้วก็ลากได้นะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหม คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าที่นั่นมีปลา ห้าร้อย โล หกร้อย โลนะครับ ผมเคยเห็นปลา หกร้อย โลที่ทีมงานเอามาโปรโมทและได้ เอ็กซ์ พี แสนหกนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแพ็คนี้ยังไงคุ้มค่าที่สุดแล้วตอนเนี้ย ถือว่าเป็นแพ็คมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทที่คุ้มค่าที่สุดแล้วไอ้เยอะนานไหมผมว่าน่าจะยังเยอะนานอยู่แหละนะ แต่ถ้าได้ปลาขนาดนั้นมันก็น่าสนใจนะครับ ของทุกอย่างหลังจากหมดสิทธิ์ในการเข้าบ่อทุกอย่างจะหลงเหลืออยู่กับเราทั้งหมดนะครับ ยกเว้น ยกเว้นใบอนุญาต หกสิบ วัน ถ้าสมมุติหมดไปแล้ว แล้วก็สิทธิ์ในการเข้าบ่อหมดไปแล้วนะครับ อะไรอีกล่ะ การลืมนะอะไรอีกล่ะ กระชังนะครับ อย่างที่บอกไปกระชังเรือ สามพัน กิโล ปากกระชัง หกร้อยห้าสิบ กิโล ฉะนั้นแล้วไม่ต้องใช้กระชังตัวเองนะครับ ตราบใดที่เราก้าวขึ้นไปตกปลาบนเรือ เราจะใช้กระชังเรือเท่านั้นนะครับ ถูกใจก็จัดไปนะครับ ใครไม่ไหวก็ค่อยๆเก็บเวลเอาแล้วกันนะครับ คนไหวไปก่อน คนไม่ไหวก็ค่อยๆไป เอาล่ะคลิปนี้มีให้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ